ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ เช้านี้นะครับ วันจันทร์สีเหลืองนะครับ เมื่อวานนี้โชคดีครับ เมื่อวานนี้เป็นจังหวะที่ดี ได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์พ่อ ซึ่งผมเคารพนับถือ เป็นอาจารย์ของผมเองนะครับ คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อารงค์สุธาศาสตร์ ท่านเป็นนักวิชาการ เป็นอาจารย์ผู้มีความรู้ด้านเกี่ยวกับคนเต็มๆเลย เมื่อวานนี้ก็มีการคุยกันเรื่องตกประเด็น ท่านโทรมาอวยพร ท่านโทรมาให้กำลังใจกับลูกศิษย์ก้นสุเหร่าของท่าน ก็มีการคุยกันว่า ดอกเตอร์โจ เป็นไงสบายดีไหม ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว อย่าลืมนะ อย่าลืม อย่าลืมเป็นตัวของตัวเอง เราก็เลยถามว่า ครับ อาจารย์พ่อครับ ตอนนี้ในสังคมพ่อฝากคำเดียว ให้ตีความหมายให้ได้ ณ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือต่างประเทศ เขากำลังวิ่งหา เขากำลังค้นหาส่งเสริมให้ประเทศของเขามี morality ก็คือคุณธรรม เพราะณวันนี้นะครับ เด็กสมัยนี้ ไม่รู้จักคำว่าคุณธรรมซะแล้ว ไม่ต้องเด็กด้วย ผู้ใหญ่ผู้นำบางคนก็ยังไม่รู้จักคุณธรรมเช่นกัน ดังนั้นอาจารย์พ่อฝากนะ เวลาไปสอนใครอะไรที่ไหน ถามเขาเลย ว่ารู้จักคุณธรรมไหม คุณธรรมคืออะไร คุณธรรมมีกี่ประเภท อย่างไรบ้าง ฝังลงไปในใจเขานะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์พ่อบอก เราก็เลยบอกไปว่า อาจารย์พ่อครับ สิ่งที่ผมไปนำเสนอ สิ่งที่ผมไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้องชุมชนทั่วไป ผมจะใช้ประโยคนี้ครับ เราไม่สามารถปลูกต้นไม้ ในพื้นที่อะไรได้มากกว่าเดิม เราเป็นชุมชนเมือง ดินในการที่จะปลูกต้นมงต้นไม้ก็น้อยลง ผมพยายามจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน ให้ปลูกต้นไม้ในใจคน คุณรดน้ำต้นไม้ในใจคุณ คุณต่อเสริมว่าคุณจะปลูกต้นไม้ต้นอะไร คุณจินตนาการไปในหัวใจของท่าน และท่านก็ลองดูสิว่าเราจะรดน้ำต้นไม้ทุกวัน รดน้ำต้นไม้ต้นนี้ในใจของเราทุกวัน คนอยากปลูกต้นกุหลาบดูดอกไม้สวยงามก็ปลูกในดอกกุหลาบในใจของคุณว่ากี่วันกี่เดือนมันจะเบ่งบาน เช่นเดียวกันถ้าคุณยังปลูกต้นที่มัน ไม่แข็งแรงไม่ดี ต้องหนักแน่น เพราะนั้นก็เลยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านณวันนี้ก็เลยเอามาฝากฮะว่า เราได้ปลูกต้นไม้ในใจของเราหรือยัง นะครับ ขอฝากครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์โจจอมยุทธ